ครับไหวครับ
อ้าวน้องอยากเต้นครับเราส่งไปให้น้องหน่อยครับ
เห็นเธอไม่โทรมาเลยไม่กล้าโทรไปเกรงใจเดี๋ยวรบกวนเธอหรือเปล่า เราเพิ่งพบกันเองไม่ทำเป็นเรื่องเป็นราวกลัวคิดถึงว่าไปจะไม่ดี นึกว่าไม่โทรไปคงจะไม่โทรมา
โตขึ้นอยากเข้าแกรมมี่ อาร์ เอส บอกได้นะครับเดี๋ยวแนะนำให้
แทบไม่เชื่อในตาเซอร์ไพรส์
ความสามารถพิเศษครับเต้นไปหาวไปนะครับนานๆเราเจอกันที
ไม่ ชื่นใจ พูดแค่ไหน ยังกลัวไม่ทัน
หาวหาวเรียกพลังนะคะ
ใจสั่น นึกแค่ว่าเธอก็คิดถึงฉันบ้างใช่ไหม Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกถึงอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อน
โอเคครับสุดยอดมากๆครับขอเสียงตบมือด้วยครับและนี่นะครับคือหลานรักนะครับของทั้งคุณพลและคุณศรีนะครับ
มีของขวัญด้วย
หลานยายนะครับหลานยายมอบของขวัญให้นะครับ โอ้โหเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับมากันทั้งครอบครัวสมบูรณ์ทีเดียวคุณวิทย์พูดอะไรสักหน่อยไหมครับคุณพลครับ ไป
ขอให้มีลูกเร็ว
อ้าวแย่แล้ว เริ่มวันไหนดีครับน้อง
ๆขอให้มีความสุข แล้วก็ ก็ขอให้อยู่ อยู่พอเพียงอยู่สบาย
อืม
บอกว่าขอให้อยู่พอเพียงอย่างสบาย
ก็คืออยู่คู่กันนั่นเองอะเนาะ
นี่
ยังไม่หมดครับตอนนี้เป็นช่วงรับซองของน้องครับ
มีรางวัลมาอีกแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
นะคะ
ขอบคุณน้อง Thyme ด้วยนะครับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นะครับ โอเคนะครับใครอยากถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเชิญบริเวณหน้างานได้นะครับและนี่ก็เป็นภาพของความน่ารักอบอุ่นอบอุ่นนะครับที่ครอบครัวทั้งสองครอบครัวยินดีต้อนรับทั้งคู่เข้าสู่กันและกันนะครับคราวนี้ครับเราสองคนขอลาจริงๆครับผมโอฬารวีรนนท์นะครับบอมครับ
สันสนีเทนธรรมจักรแอนค่ะ
ครับกับราครับขอบคุณมากครับ